จะทำอย่างไรดีถ้าลูกน้องทะเลาะกันขัดแย้งกัน สวัสดีค่ะ ณษราสร้างสรรค์ปัญญาที่จะมีวิธีการพัฒนาตัวเองเพื่อทำให้สามารถใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ ถ้าลูกน้องทะเลาะกันขัดแย้งกัน พลังของการทำงานเป็นทีมก็คงลดน้อยลงและไม่ส่งผลดีต่อองค์กร ดังนั้นเราในฐานะผู้นำในฐานะหัวหน้าก็ต้องหาทางจัดการแก้ไขเพื่อให้เกิดความร่วมมือในการทำงาน มาดูกันค่ะว่าเราจะทำอย่างไรได้บ้าง จากประสบการณ์มีสามวิธีหลักๆค่ะที่เราจะสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ขัดแย้งให้เป็นความร่วมมือได้ วิธีแรกค่ะที่สามารถนำมาแก้ไขข้อขัดแย้งได้ก็คือการเรียกคุยทั้งสองฝ่ายค่ะ ทีนี้เราจะเรียกคุยได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายเขายอมรับนะคะว่าเขามีความขัดแย้งกัน เพราะถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมรับเราก็คงใช้วิธีนี้ไม่ได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ คนกลางหรือคนที่เป็นหัวหน้าค่ะ ต้องมีทักษะการฟังที่ยอดเยี่ยมเลย ต้องฟังอย่างเห็นอกเห็นใจทั้งสองฝ่าย แล้วก็ต้องแสดงความยุติธรรมไม่มีความลำเอียง เพื่อทำให้เกิดความไว้วางใจทีนี้การคุยเนี่ยมันก็ต้องมีวัตถุประสงค์ใช่ไหมคะว่าคุยเพื่อต้องการทำให้เกิดผลดีทำให้เกิดเขาเข้าใจกัน แล้วก็หายความขัดแย้งซึ่งกันและกัน โดยทั่วๆไปค่ะ อยากให้มีสามขั้นตอนในการคุยค่ะ ขั้นตอนแรกคือขั้นตอนชื่นชม ขั้นตอนที่สองคือการแสดงความรู้สึก และขั้นตอนที่สามก็คือสิ่งที่เขาจะทำร่วมกันต่อไปเพื่อให้เกิดความร่วมมือกันเอาละค่ะ เราลองมาดูว่าแล้วเราจะลงรายละเอียดยังไง เริ่มต้นค่ะ คือการชื่นชมเนี่ย ก็เริ่มต้นจากหัวหน้าค่ะ สามารถที่จะชื่นชมทั้งสองฝ่ายได้เลยนะคะ ว่าอ่ะฝ่ายที่หนึ่งมีข้อดีอย่างไร ฝ่ายที่สองมีข้อดีอย่างไร การที่เราเริ่มต้นการชื่นชมเนี่ย ก็ทำให้ลูกน้องทั้งสองฝ่ายค่ะ เขารู้สึกว่า โอ้ หัวหน้าเนี่ย เรียกเขาเข้ามาคุยเนี่ย หวังดีนะ แล้วก็มองเห็นข้อดีของเขา เขาก็ต้องรู้สึกดีก่อนใช่ไหมคะ ดังนั้นหลังจากที่เราเป็นหัวหน้าชมเขาไปแล้ว ก็ต้องให้เขาชมกันค่ะ ทั้งสองฝ่าย แล้วก็เอ๊ะ เอ้า เขาขัดแย้งกันจะมาให้ชมได้ยังไง ทุกคนค่ะ มีข้อดีแน่นอนค่ะ แล้วก็เชื่อว่าเขาก็จะต้องสามารถเห็นข้อดีของกันและกันได้ในเมื่อเรากำหนดกฎกติกามาแล้วว่าต้องเริ่มต้นจากการชื่นชม และเมื่อต่างฝ่ายต่างชื่นชมกัน ก็ต้องรู้สึกดีกัน อย่างน้อยก็ทำให้เกิดความระแวงหรือความสงสัยว่าที่จะเป็นขัดแย้งหรือความไม่เข้ากันเนี่ยมันก็ลดน้อยลงใช่ไหมคะ เพราะว่าคนเราพอได้ยินว่าใครชมเราหรือพูดดีกับเราในแง่ไหนแง่หนึ่งเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกดีอัตโนมัติจิตใจมันจะอ่อนโยนค่ะ เอาละค่ะ พอเขาได้ชื่นชมกันแล้ว พูดสิ่งดีๆของกันและกันแล้ว เราก็มาเริ่มข้อที่สองค่ะ ขั้นที่สองก็คือบอกว่าเขาสามารถระบายความรู้สึกได้เลยค่ะ อะไรที่มันอัดอั้นตันใจเขาค่ะว่าความรู้สึกที่เขาไม่พอใจอีกฝ่ายนึงเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ต่างฝ่ายก็ต่างแสดงความรู้สึกเลยนะคะโดยที่อาจจะต้องมีกฎกติกาว่าสามารถแสดงความรู้สึกได้แต่จะต้องไม่ต่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งเช่นเขาอาจจะบอกว่าเขารู้สึกแย่มากเลยกับเหตุการณ์โน้นเหตุการณ์นี้โดยที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายก็ได้รู้สึกถึงความไม่พอใจของกันและกันค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการที่ไม่ไประบุว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำโน่นทำนี่ไม่ดีเนี่ยเป็นการลดความขัดแย้งลงนะคะนี่เราต้องมีกฎกติกาแต่ว่าเราต้องให้เขาระบายนะคะเพราะเราจะได้รู้ความในใจว่าอ๋อเขาไม่พอใจเพราะมันเกิดอะไรดังนั้นทั้งสองฝ่ายได้ระบายออกมาแล้วคนที่เป็นหัวหน้าก็จะเริ่มเข้าใจแล้วค่ะว่าอ๋อเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรและทั้งสองฝ่ายเขาก็จะเข้าใจกันค่ะว่าอ๋ออีกฝ่ายนึงไม่พอใจเขาเพราะอะไรนะคะงั้นก็ทำให้ทุกอย่างเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีรู้ต้นเหตุหลังจากนั้นเราก็จะมาหาวิธีร่วมกันค่ะว่าและทั้งสองฝ่ายเนี่ยคิดว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะคนที่เป็นหัวหน้าค่ะก็ต้องมีทักษะในการฟังสังเกตว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรแล้วก็มีทักษะในการใช้คำถามว่าจะทำยังไงให้เขามีวัตถุประสงค์ร่วมกันก็คือว่าจะต้องทำงานร่วมกันได้เพราะทุกคนนะคะเวลาทำงานแล้วก็ไม่อยากทะเลาะกับใครเพราะว่าทะเลาะกับคนอื่นแล้วมันก็เหนื่อยค่ะแล้วก็ไม่มีความสุขดังนั้นวัตถุประสงค์ของเราคือต้องการให้เขามาตกลงร่วมกันเพื่อหาแนวทางที่ดีร่วมกัน วิธีที่หนึ่งผ่านไปนะคะเพราะว่าเป็นการเปิดอกคุยกันแล้วก็หาข้อตกลงร่วมกันซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่เสนอเอ่อแนวทางร่วมกันนะคะหัวหน้าก็เป็นแค่คนกลางที่ช่วยให้ดำเนินการตกลงไปผ่านไปด้วยดีทีนี้อย่างที่บอกนะว่าแนวทางแรกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายเขา ยอมรับว่าเขามีข้อขัดแย้งกันแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเพราะทั้งสองฝ่ายอาจจะบอกว่าไม่ได้มีอะไรแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาขัดแย้งกันดังนั้นหัวหน้าก็ต้องมีทักษะการสังเกตที่ดีเลยค่ะว่าเขามีปมขัดแย้งกันและปมขัดแย้งนั้นมาจากอะไรซึ่งโดยทั่วไปค่ะความขัดแย้งก็จะมีสาเหตุหลักๆมาสามสาเหตุค่ะมาจากสามสาเหตุสามสาเหตุที่ว่านี้คืออะไรมาดูกันค่ะ สาเหตุหลักๆที่ทำให้คนเราขัดแย้งกันหรือไม่ลงรอยกันส่วนใหญ่ก็มาจากเหตุผลสามอย่างค่ะ แรกก็คือความอิจฉาอันที่สองคือเสียผลประโยชน์และอันที่สามอาจจะมีความแตกต่างทำให้รูปแบบในการทำงานไม่เหมือนกันเรามาดูกันค่ะว่าสาเหตุแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีที่ไปที่มาเราจะแก้ไขได้อย่างไร ถ้ามาจากความอิจฉานี่ก็ต้องแยกแยะนะคะความอิจฉาอาจจะมาจากความอิจฉาในเรื่องส่วนตัวแล้วก็ความอิจฉาในเรื่องทำงานเรื่องส่วนตัวเช่นอีกคนนึงอาจจะมีความพร้อมมากกว่ามีความสวยมากกว่าหรือมีอะไรที่ดีมากกว่าอะไรก็ว่าไปนะคะอีกสาเหตุนึงก็คือเรื่องงานค่ะอาจจะเป็นอีกคนนึงได้รับมอบหมายงานที่เขาอยากจะทำแล้วก็อีกคนนึงอิจฉาอยากจะทำงานนั้นแทนหรืออีกคนนึงมีโอกาสในการทำงาน บางอย่างที่เขาอยากจะทำอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งอันนี้หัวหน้าก็ต้องสังเกตนะคะนี่ถ้าเกิดความอิจฉาในเรื่องส่วนตัวเนี่ยเอ่อถ้าจะถามว่าเราก็อาจจะแก้โดยตรงก็ลำบากนะคะเพราะว่าบางคนก็มีนิสัยขี้อิจฉาแต่ถ้าเราเป็นหัวหน้าที่ดีก็ต้องเขาเรียกอะไรนะใช้พรหมวิหารสี่ค่ะเมตตากรุณาลูกน้องค่ะว่าจะช่วยเขามีความสุขและพ้นทุกข์ได้ยังไงเราก็อาจจะต้อง คุยทีละคนนะคะ คืออย่างนี้เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ยอมรับใช่ไหมคะว่าเขามีความขัดแย้งกันโดยตรง แต่เราสังเกตแล้วว่ามันน่าจะมาจากความอิจฉา เราจะแก้ไขความอิจฉาของคนได้เนี่ยก็คือเขาจะต้องภูมิใจในตัวเองค่ะ หาข้อดีๆของเขาแล้วก็ชื่นชมเขา แล้วก็ลองดูว่าเขามีเป้าหมายในการทำงานอย่างไรนะคะ แล้วก็ช่วยสนับสนุนให้เขาไปถึงเป้าหมายเขาช่วยพัฒนาเขาเต็มที่เลย โดยเราจะไม่ไปพูดถึงว่าเขาอิจฉากันและกัน เพราะว่าเขาคงไม่ยอมรับนะคะ แต่เราเป็นหัวหน้าเราคงต้องสังเกตค่ะ แล้วก็ช่วยเขาเต็มที่เลยค่ะ ใช้วิชาความรู้หรือความสามารถของเราที่มีอยู่ค่ะ ที่จะให้เขาช่วยพัฒนาตัวเอง และเปลี่ยนจากความอิจฉาเป็นพลังที่นำเขาไปสู่ความสำเร็จค่ะ อย่างนี้ค่ะ มันก็อาจจะแก้ได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็ในฐานะหัวหน้าก็ต้องทำให้มันดีที่สุดค่ะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ความอิจฉาค่ะ อาจจะเป็นการขัดผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีเหตุผลมาจากอันนี้ก็ค่อนข้างเยอะค่ะ อย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างนะคะเผอิญเขาใช้ลูกน้องคนเดียวกันผู้ช่วยในการพิมพ์งานหรือทำงานจิปาถะอะไรก็แล้วแต่ และอีกคนนึงใช้เยอะไปหน่อย อีกคนนึงก็เลยไม่มีโอกาสได้ใช้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมาทำกฎกติการ่วมกันเพื่อที่ทำให้เกิดความยุติธรรมที่ทุกคนสามารถที่จะใช้ผู้ช่วยได้อย่างเหมาะสมหรืออย่างที่บางบริษัทค่ะ เวลาในการเป็น ฝ่ายขายอะค่ะ เขาก็ป้องกันไม่ให้ไปแย่งลูกค้ากันใช่ไหมคะ เขาอาจจะมีกฎกติกาว่าถ้ามีลูกค้าคนใดได้รับการติดต่อจากฝ่ายขายคนไหนแล้ว อีกคนหนึ่งก็จะไม่สามารถติดต่อได้ อันนี้ค่ะ ก็วิธีป้องกันไม่ให้มีการเสียผลประโยชน์ซึ่งกันและกันก็คือเราในฐานะหัวหน้าค่ะ ก็ต้องตั้งกฎกติกาที่ทุกคนยอมรับได้ที่ยุติธรรมกับทุกคนนะคะ ก็ลองดูค่ะว่ามันเกิดจากสิ่งนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดจากสิ่งนี้ก็ต้องไปกำหนดกฎกติกาที่เป็นกฎกติกาที่ทุกคนยอมรับ แล้วก็เป็นข้อดีและยุติธรรมกับทุกคนค่ะ ทีนี้ก็มาอีกสาเหตุหลักหนึ่งค่ะ ที่ทำให้เกิดความขัดแย้งกันก็คือเขามีสไตล์หรือรูปแบบการทำงานที่แตกต่างกัน โดยส่วนใหญ่ค่ะ คนเราไม่มีใครเหมือนใครอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วแต่ละคนก็ยังมีลักษณะการทำงานที่แตกต่างกัน เช่น คนนึงเป็นคนที่ชอบพูดเยอะเลย แล้วก็ชอบลงรายละเอียด อีกคนนึงไม่ชอบชอบแต่เพราะหัวข้อเฉพาะที่สำคัญสำคัญ เวลาเขาประชุมกันมันก็เลยเกิดความขัดแย้งกัน ทำให้แบบว่าไม่พอใจกันและกัน คนนึงพูดมากเกินไป คนนึงชอบเนื้อเนื้อไม่ชอบน้ำน้ำ มันก็เลยอาจจะมีความไม่เข้ากันนะคะ หรืออีกฝ่ายนึงค่ะ เวลาทำอะไรก็ต้องมีข้อมูลครบถ้วนเลย ต้องการหลักฐาน ต้องการเหตุผล ต้องการนู่นการนี่ อีกฝ่ายนึงรู้สึกว่าไม่จำเป็นหรอก เอาแค่ประสบการณ์ เอาแค่ความรู้สึก ก็สามารถตัดสินใจได้แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ ก็เวลาทำให้เขาเวลาต้องตกลงอะไรร่วมกัน มันก็เลยขัดแย้งกันดังนั้นถ้าเราในฐานะที่เป็นหัวหน้าเราจะทำยังไง ถ้ามีลูกน้องที่มีรูปแบบการทำงานที่แตกต่างกัน เราก็ต้องให้เขาเข้าใจนะคะว่าคนเรามีความแตกต่างกัน ดังนั้นคนที่จะสามารถทำงานได้ดีก็คือจะต้องเข้าใจความแตกต่าง และสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับคนที่แตกต่างจากเราได้ เราก็อาจจะจัดคอร์สอบรมค่ะว่าอ่าแล้วเดี๋ยวนี้มันมีรูปแบบการสื่อสาร ถ้าเกิดใครเคยได้ยินนะคะ เช่น ดี ไอ เอส ซี อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีว่าแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถหรือความถนัดในการสื่อสารไม่เหมือนกันเลย อย่างคนที่เป็น D นะคะ อันนี้เป็นคนที่แบบว่า พูดสั้นกระชับแล้วก็ไม่สนใจเรื่องคนแต่สนใจเรื่องงานแล้วก็เอาหัวข้อหลักๆคนที่เป็น I ก็จะพูดเยอะแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจเก่งส่วนคนที่เป็น S อะค่ะคน S ก็จะพูดน้อยแล้วก็ฟังเยอะแล้วก็ไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็นคนที่เป็น C ก็จะทำอะไรที่จะต้องมีข้อมูลมีหลักฐานมีกฎเกณฑ์มีรูปแบบมีขั้นตอนดังนั้นถ้าสี่คนเนี่ยค่ะมาทำงานร่วมกันมันก็อาจจะเกิดความไม่ลงรอยกันได้อันนี้ค่ะก็คือเป็นตัวอย่างนะคะที่เราอาจจะให้เขาเข้าใจสิ่งเหล่านี้ซึ่งไม่ว่าเขาจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามเขาก็จะต้องปรับตัวแล้วก็ยอมรับความแตกต่างที่จะทำงานเข้ากับทุกคนได้ค่ะ วิธีที่สามเนี่ยคือการที่ทำให้ลูกน้องเราเนี่ยเห็นความสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัวในการทำงานนะคะจริงๆแล้วอันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ขัดแย้งกันค่ะถ้าเราปลูกฝังทุกๆคนค่ะ กับลูกน้องเราในทีมทุกคนเลยค่ะว่าการเข้ากันได้กับทุกคนเนี่ยมันทำให้เป็นคุณสมบัติหนึ่งไหมคะของคนทำงานที่ประสบความสำเร็จและโดยเฉพาะที่เขาต้องการจะเติบโตเป็นผู้บริหารในระดับสูงขึ้นไปเนี่ยยิ่งมีความสำคัญมากๆเลยค่ะเพราะถ้ามัวแต่ไปทะเลาะกันขัดแย้งกับคนโน้นคนนี้โอกาสจะทำงานให้ได้ผลดีมันก็ยากใช่ไหมคะแล้วใครเขาจะอยากจะไปโปรโมทคนที่มีความขัดแย้งกับคนอื่นดังนั้นถ้าทุกคนตระหนักรับรู้เลยว่า ความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนในที่ทำงานเป็นคุณสมบัติหนึ่งที่ทุกคนควรจะมีเนี่ยเขาก็จะลดความขัดแย้งเหมือนกับปรับตัวค่ะหาวิธีที่จะเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะอันนี้ก็จริงๆแล้ววิธีที่สามเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเอามาใช้ในการแก้ไขความขัดแย้งมันน่าจะเป็นการปลูกฝังเลยทีนี้ก็สรุปมานะคะสามวิธีที่บอกมาก็คืออันแรกก็คือเอ่อเปิดอกคุยกันเลยอันที่สองก็คือเราต้องสังเกตก่อนว่าความขัดแย้งมาจากเหตุผลอะไรอาจจะเป็นความอิจฉาหรือการขัดผลประโยชน์กันหรือรูปแบบการทำงานไม่ตรงกันแล้วก็ข้อที่สามก็คือปลูกฝังให้เขาเห็นว่าคุณสมบัติของคนที่เข้ากันได้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนพึงจะมีนะคะดังนั้นเนี่ยสามข้อที่บอกมาเนี่ยจริงๆแล้วสามารถใช้ร่วมกันก็ได้เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องสังเกตนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเขาไม่ได้ยอมรับว่าเขาขัดแย้งกันวิธีที่หนึ่งก็คงใช้ไม่ได้และอาจจะเกิดปัญหาตามมาเหมือนกับว่าหัวหน้าไปจับผิดของเขาอันนี้ก็ต้องตัดทิ้งไปก็มาใช้วิธีที่สองกับวิธีที่สามแทนแต่ถ้าเกิดเขายอมรับว่าเขาขัดแย้งจริงๆเราก็สามารถใช้สามวิธีร่วมกันได้เลยดังนั้นตอนนี้คุณก็ลองกลับมาทบทวนนะคะว่าปัญหาที่ลูกน้องขัดแย้งกันหรือทะเลาะกันเนี่ยมันจะใช้วิธีอะไรได้บ้างแล้วก็หวังว่าลองเอาสามวิธีนี้ไปลองใช้ดูนะคะดังนั้นคุณในฐานะหัวหน้าก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดถ้าสามารถแก้ปัญหาลดความขัดแย้งได้ก็จะเกิดความร่วมมือในทีมกันทำให้ลูกน้องมีความสุขมากที่สุดแล้วก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จใช้ความสามารถในการเป็นหัวหน้าในการเป็นผู้นำที่มีอยู่ทำให้ดีที่สุดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาลดความขัดแย้งของลูกน้องได้ค่ะ